ดอกลั่นๆเออสวยครับ5,300มาดอกนี้ลั่นๆไปที มาครับเน้นๆไป โอเคครับวันนี้มาอยู่กับตำนานของเพอร์ซิอุสอีกแล้วนะครับวันนี้ทุน 3,000 นะครับ ทุน 3,000 ไม่พูดพร่ำครับทุน 3,000 เรา bet 30 ทีไปเลยครับทีละ100เล่นกันแบบน้อยๆครับ ยังไง30 ที ไม่ต้องลุ้นเยอะครับลุ้นแค่30 ทีพอครับรวยก็รวยครับไม่รวยก็จบครับจังหวะนี้ ไปครับ มาอีกไหมมาอีกไหม เอ้ย10 บาทน้ำตาจะไหล bet 100ได้10 บาท คุ้มจริงๆไปครับมา เฮ้ย60 บาท ไหลต่อทีไม่ไหลนะครับไม่เป็นไรไปต่อ ไปต่อไงยังไง ตกมาไหม ยังไม่มีนะครับ เริ่มท่าไม่ดีแล้วครับหายไปแล้ว 1,000 นะ ยังไงยังไง เออไปคูณไปตกไปอีกที ยังนิ่งครับยังนิ่ง เฮ้ยยังไง scatter scatter ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง ไม่มานะครับโหเสียดาย เฮ้ยยังไงครับตอนนี้เราหายไปแล้วครึ่งนึงนะครับเงินเรา ยังไง มีไหม ยังไงครับนิ่งนิ่งดอกนี้นิ่ง โอเคครับ10 ทีสุดท้ายครับจะจบกันหรือเปล่าจะจบกันหรือเปล่า จะจบไหมจะจบไหมผมว่าจบผมว่าจบจบจริงดอกเนี้ย ดอกเนี้ยจบจริงเอ้ย เชื่อมั่นเราต้องเชื่อมั่นและศรัทธาครับ เชื่อมั่นและศรัทธาใน bet 100ครับ จงศรัทธาอุ้ย scatter 3เมื่อกี้ ศรัทธาใน bet 100เฮือแตก โอ้โห bet 50ยังไง bet 50 bet 50แตกอยู่นะแต่แบบ ผมมั่นใจใน bet 100ว่ะไป bet 100 3ทีสุดท้าย ยังไงยังไง ยังไงยังไง ยังไงไหลไปครับ bet 100ไหลไป ไหลไป 1,200โอเคครับ comeback กลับมาครับ กลับมาที่ 3,000 นะครับ bet 100บอกแล้วต้องเชื่อมั่นครับ จงเชื่อมั่นใน bet 100นะครับจังหวะนี้ไปต่อครับ โอเคครับ bet 100ยังได้อยู่นะ กลับมายังไงยังไง ยังไงยังไง เอ้ย ไป ยังไงซัดรัวๆครับซัดรัวๆยังไงมีอีกไหมมีอีกไหม bet 100เอาเรื่องหน่อยเร็ว bet 100 bet 100เอ้ยเชื่อมั่นครับ เชื่อมั่นใน bet 100แตกหน่อย เออสวยครับมาครับ scatter bet 100มาแล้วครับ ไปครับ10รอบ ขอคูณหนักๆเปิดที่คูณ3มาไหลต่อไปสวยครับคูณ3มาอีก850สวยไปต่อ ไปครับไหลไป มาครับมา 1,000 นะ ไปยาวไป สวยครับ ไปครับ750เอ้ย780โอเคครับแล้ว860ยังไงตอนนี้เราไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเราไป 3,700 แล้วนะครับตังเรา ไปครับ คูณ21แล้วเอ้ยยังไงคูณสวยครับคูณ24ไปครับคูณ24ยาวๆไปยังไง 5,000 แล้วอุ้ยแตะ 5,000 แล้วไปต่อ ดอกนี้รางวัลก้อนโตไปครับ ได้มา 2,000 นะครับโอเคไหลเรื่อยๆครับไหลเรื่อยๆไปครับหมุนอีก5ที อีก5ทีว่ายังไงอีก5ทีว่ายังไง มาไหม ได้คิวอยู่ไปครับคูณไปคูณ34แล้ว ดอกลั่นๆต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ ดอกลั่นๆ ดอกลั่นๆสวยครับ 5,300 มาดอกนี้ลั่นๆไปที มาครับเน้นๆไปครับ 5,600 เสียดายวายไม่มีต่อนะครับ โอเคครับไปอีก ยังไง 12,000 แล้ว ทีสุดท้ายว่าไงทีสุดท้าย ทีสุดท้ายขอหน่อย โอเคครับ โอเคครับเราพอแค่นี้ครับเราได้กำไร 10,000 แล้วครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ